สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณยายตุ้มมานั่งดื่มกาแฟ สวัสดีค่ะ ยังไม่อาบน้ำค่ะ ต้นไม้ ต้นไม้สวยๆ คุณยายทำกำลังออกออกยอดนะคะ โดนแดดหน่อย อันนี้คุณยายกำลังเลย เพาะต้น กัญชานี่ ทำ ทำเป็นเป็นยานะคะ สอง สองต้น นี่น้องใหม่ หลิวทองอะไรนะเขาเรียก ไผ่ทองเหรอดอกมันสีทอง วันนี้ใส่กระถาง ถางน้องใหม่ น้องใหม่นะคะน้องใหม่นะคะ คุณยายเพิ่งมาถึงอะค่ะ คุณยาย เพิ่งมา บ้านนา กลับจากกรุงเทพ สองวันสามวันไม่มีเวลาจัดทำสวน จะเริ่มลุยแล้วค่ะ เพราะคุณตาเสียแล้วไม่มีภาระแล้ว ไม่อย่าว่าภาระเลยขอโทษนะคะ ไม่มี มีงานทำแล้ว คุณยายก็จะมา เอาน้องๆนี่ใส่กระถาง แล้วก็มาจัดสวนใหม่นะคะ ตอนตอนนี้ก็ <laughs> กระยงกระยางก่อนนะคะวุ่นวายไปก่อน จากสวยๆก็กลายเป็นไม่สวยไปก่อนนะคะช่วงนี้ อ่า แล้วคุณยายก็จะ ทำใหม่ เยอะแยะเลยของคุณยายนะ อันนี้สารพัดต้นนี่เนี่ย อุ๊ยตายหลับเลยลูก หลายอย่าง ยายต้องมาปลูกในบ้าน นี่เฉพาะหย่อมในบ้านนะ หย่อมในบ้าน ลูกหน่อย ยาย สวยไหมคะนี่คุณยายก็ต้องมาทำใส่ กระถางใหม่หมดเลยนะคะ โปรดคุณยายนะ คุณยายก็อย่าเฮงเฮงรวยๆ อะไรนะคะที่รักโอ้ยที่รักมาขอข้าวกินนะคะ รอนะคะ waiting for me รอคุณยายแป๊บ คุณยายแป๊บนะคะ ยายกินกาแฟก่อน อ่าสับปะรดสี ที่มา นี่ชบาชบานี่จะมีสองสีนะคะ ยายก็ต้องเอาไปลง มีสีชมพูกับสีเหลืองเต็มเลยค่ะ เขาว่าดีไป ก็ต้องเอามาปลูกค่ะสิ่งดีๆ นะ ต่อไปนี้อีก อีกปีหนึ่งคงจะรกมากเพราะว่าเสา อะไรนะเสาวรสกำลังจะขึ้นอันนี้ลูกใหญ่นะคะ สองสามลูกโล สีม่วง ลูกใหญ่ นี่ด้านเดียวนี่ไม่อยู่นี่กล้วยไม้ก็จะเฉาหมดเลย